คณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ได้อนุมัติงบประมาณให้กับสตรีทุกจังหวัดจนครบทั้งหมด รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 7,250 ล้านบาท ได้จัดสรรกองทุนให้กับสมาชิกแต่ละจังหวัด เพื่อใช้เป็นทุนพัฒนาด้านอาชีพตามโครงการของสมาชิก เช่น จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยได้รับการจัดสรรกองทุนครบ 100 ล้านบาท เป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการลงทุน พัฒนาอาชีพ สร้างโอกาส และรายได้ เพิ่มศักยภาพ บทบาท และภาวะความเป็นผู้นำของสตรี
ไปให้ความรู้ในด้านการอบรมอาชีพเสริมต่างๆนะคะ มีการบูรณาการกัน ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาฝีมือแรงงาน อุตสาหกรรม หรือพาณิชย์ แล้วก็กศน.ค่ะ